สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูห้องเล่นเกมของปอยกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวมาแกะกล่องเกมที่ปอยเพิ่งสั่งซื้อมาใหม่กันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเกม Ring Fit Adventure ค่ะสำหรับพิกัดปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะสำหรับเกม Ring Fit อันนี้จริงๆปอยอยากได้มานานแล้วค่ะ แต่ช่วงที่เกมออกแรกๆเนี่ยราคาพุ่งสูงนะคะ ปอยก็เลยยังไม่ได้ซื้อค่ะ พอมาปีนี้ราคาลดลงนะคะ เหลือแค่1,000 กว่าบาทไม่ถึง 2,000 ค่ะ ปอยก็เลยสั่งซื้อมาเลยนะคะ เดี๋ยวมาแกะกล่องดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เปิดมาก็จะเจอเป็นแผ่นเกมก่อนเลยนะคะ มาแกะดูที่ด้านในกันค่ะ นี่ค่ะ ด้านในกล่องจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นตัวแผ่นเกมนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัว Ring Fit กันค่ะ ที่ด้านในกล่องเนี่ยจะมีตัว Ring Fit มาให้ด้วยนะคะ เป็นตัววงแหวนอันนี้ค่ะ อันนี้เอาไว้สำหรับเล่นเกมนะคะ ช่วยให้เราได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ ตัววงแหวนจะเป็นลักษณะแบบนี้ ตรงนี้เขียนว่า Nintendo Switch นะคะ แล้วก็เป็นที่จับแบบนี้ค่ะ สุดท้ายจะเป็นที่สำหรับรัดกับต้นขาของเรานะคะ อันนี้เอาตัวจอยคอนใส่ลงไปแล้วก็รัดกับต้นขา จะได้แท็กเวลาเราขยับขาค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ใส่จอยคอนลงไปตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูน่าเล่นมากเลยนะคะ น่าสนุกมากๆค่ะ ใครที่ชอบเล่นเกมแนวออกกำลังกายเนี่ยไปแนะนำเลยนะคะ ไว้เดี๋ยวเล่นแล้วได้ผลยังไงปอยจะมาอัปเดตกันค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ห้องเล่นเกมของปอยกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ส่วนของโต๊ะเล่นเกมกันก่อนนะคะ โต๊ะจะเป็นโต๊ะของอิเกียค่ะ เป็นโต๊ะ ikea สีขาวนะคะ ส่วนเก้าอี้จะเป็นเก้าอี้เกมมิ่ง Cinnamoroll ค่ะ ตัวนี้น่ารักมาก ปอยเคยรีวิวเอาไว้นะคะ แล้วก็ทางด้านขวาของโต๊ะจะเป็นตู้ของอิเกียเหมือนกันค่ะ ใช้เก็บพวกอุปกรณ์เกมต่างๆนะคะ ตู้อันนี้จุดีค่ะ แล้วก็ด้านบนตู้ปอยวางเป็นที่พ่นน้ำมันหอมของมูจิเอาไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็ทางด้านขวาจะเป็นตู้เก็บพวกน้องๆ Baby Three นะคะ อันนี้เป็นน้อง Baby Three คออนุบาลค่ะ มาดูที่บนโต๊ะเล่นเกมกันต่อนะคะสำหรับจอที่ปอยใช้เนี่ยจะเป็นจอของ MSI สีขาวค่ะ จออันนี้ก็ใช้งานได้ดีนะคะ ปอยเคยรีวิวเอาไว้แล้วค่ะ ทางขวาอันนี้จะเป็นชั้นวางจอยนะคะ อันบนสุดจะเป็นจอยโปรค่ะ เป็นอันที่ปอยชอบใช้มากที่สุดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่วางมือถือลาย Cinnamoroll ค่ะ อันนี้วางได้ทั้งมือถือแล้วก็วางเครื่องเกมก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เกมที่ปอยชอบเล่นอยู่ตอนนี้จะเป็นเกมชินจังนะคะ ด้านหน้าจอก็จะเป็น dock กับเครื่อง Nintendo Switch ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นคีย์บอร์ดบลูทูธ หูฟังบลูทูธนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธของ Marshall ค่ะ อันนี้สวยแล้วก็เสียงดีนะคะ ปอยจัดโต๊ะให้อยู่ในธีมของ Cinnamoroll ค่ะ ด้านบนจะมีที่แขวนของนะคะ แขวนพวกกระเป๋าพวงกุญแจค่ะ ต่อมาทางด้านซ้ายของโต๊ะจะเป็นตู้เก็บของนะคะ อันนี้ก็เป็นตู้เก็บของของอิเกียเหมือนกันค่ะ ด้านบนวางเป็นตู้โชว์โมเดลนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆสเกลแพนด้าค่ะ แล้วก็ทางด้านซ้ายจะมีพวกหูฟังแล้วก็เครื่องเขียนจุกจิกนะคะ แล้วก็ข้างหน้านี้จะเป็นชั้นวางพวกตุ๊กตาต่างๆค่ะ แล้วก็ใช้แขวนกระเป๋าได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนจะเป็นน้องๆ Baby T 400% V1 ค่ะ แล้วก็ทางด้านซ้ายอันนี้จะเป็นตู้กระจกนะคะ ด้านในเก็บของได้ด้วยค่ะ ส่วนตรงกลางห้องจะเป็นเก้าอี้หวายกับโต๊ะกลมนะคะ เอาไว้นั่งกินขนมค่ะ ส่วนตู้ทางด้านหลังก็เอาไว้เก็บพวกจานชามแก้วสำหรับใส่ขนมนะคะ ด้านบนชั้นก็มีพวกทิชชู่แจกันดอกไม้นะคะ ส่วนประตูห้องปอยก็แขวนกระเป๋าแล้วก็พวกรูปภาพตอนไปเที่ยวเอาไว้ค่ะ ต่อมาตู้ทางด้านซ้ายอันนี้เป็นตู้เก็บอุปกรณ์เกมต่างๆนะคะ จะมีทั้งแผ่นเกม การ์ดเกมอะไรพวกนี้ค่ะ ชั้นตรงกลางจะเป็นคีย์บอร์ด แล้วก็ที่อยู่ในถุงอันนี้จะเป็นกล้องโพลารอยด์นะคะ ชั้นล่างจะเป็นพวกเคสเกมค่ะ แล้วก็ฝั่งขวาอันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ส่วนมุมนี้จะเป็นมุมจักรเย็บผ้าค่ะ เวลาปอย custom ตุ๊กตาเย็บตุ๊กตาก็จะทำที่มุมนี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับจักรเย็บผ้าที่ปอยใช้จะเป็นของยี่ห้อจาโนเม่ค่ะ โต๊ะอันนี้เป็นโต๊ะของอิเกียนะคะ ปอยเอามา DIY ติดกับแผ่นสกัวดิสวางพวกอุปกรณ์ได้อีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็ทางด้านขวาของโต๊ะจักรจะเป็นชั้นล้อเลื่อนของมูจินะคะ อันนี้ก็ใช้งานได้ดีเลยค่ะ ใส่พวกอุปกรณ์เย็บผ้าต่างๆนะคะ ส่วนด้านบนจะวางเป็นแจกันแล้วก็กระถางดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นมุมเย็บผ้าเล็กๆนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับห้องเล่นเกมของปอย ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ